สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะสอนน้องๆนะคะ รับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้น บอกเลยว่าเป็นของที่สวยและก็เท่มากๆเลย
Okay.
แป้งเคย spoil บอกน้องๆไปแล้วนะ นี่เลยค่ะกับสเก็ตบอร์ดที่มีกระเป๋าอยู่นะคะ บอกเลยว่าเขา collab กับกุชชี่นั่นเอง ซึ่งชิ้นที่2นะคะจะเป็นรองเท้านะคะ ที่เป็นแวนกับกุชชี่นะคะ โดยกุชชี่เนี่ยออกแบบลายให้กับแวนนั่นเองค่ะ เอามาใส่ของคอเท่มากๆเลย นี่เลยค่ะ map ที่เราต้องเข้าไปเล่นกันนะคะ map แรกจะเป็น map กุชชี่ทาวน์พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และเรานะคะก็เข้ามาใน map แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะน้องๆก็วิ่งตามพี่แป้งมาได้เลย เราจะไปเอาของฟรีกันแน่นอนนะคะกระโดดมาตรงนี้เลยนะหน้ากุชชี่นะคะกุชชี่ shop นั่นเองจะมีผ้าแบบนี้อยู่ เรานะคะจะต้องเก็บ item ทั้งหมด 5 อันนะคะน้องๆ เราเก็บมาแล้ว 1 ชิ้น จากนั้นนะคะน้องๆตามพี่แป้งมาอีกนะคะ ตรงรองเท้าคู่ใหญ่ๆจะมีอีก1ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นที่ 2 นั่นเอง นี่เราได้มาแล้วเรียบร้อยนะ ไปดูชิ้นที่ 3 กันเลยจ้า ให้วิ่งมาตรงนี้นะคะน้องๆที่เป็นเหมือนโดมน้ำๆตรงนี้นะคะ และในน้ำนะจะมีรองเท้า1คู่นะคะ วางอยู่1ข้างสี่กระโดดไปเลยจ้าเราได้มาแล้วนะคะนี่เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นตึกที่เป็นสีๆแบบนี้นะน้องวิ่งเข้ามาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันจะอยู่หลังคอมนะน้องๆจะมีเศษผ้าแบบนี้อยู่ให้น้องไปรับได้เลย จากนั้นมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ด้านล่างขวามือแบบนี้แต่ยังไม่ได้ของนะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เรานะคะผ่านแล้วนะ map นี้เราต้องไปที่ map แวนต่อเลยจ้า เมื่อน้องๆนะคะเข้ามา map แวนแล้วนะคะน้องๆมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ให้เรานะคะหา item ทั้งหมด 5 อันเหมือนกันค่ะ ให้น้องๆนะคะ วิ่งตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ ครั้งนี้มันจะยากนิดนึงนะคะอาจต้องใช้การควบคุมนิดหน่อยวิ่งตามมาได้เลยค่ะ ถูสเก็ตบอร์ดมาเลยจ้า พี่แป้งจะเร่งภาพแบบนี้นะจากนั้นก็เด้งขึ้นมาแบบนี้บนตึกเลยนะ จะมีแสงสีฟ้าๆอยู่ก็คือ item อันแรกนั่นเองค่ะ นี่ฮืบนี่เลยเราก็ได้ item มาแล้วนะคะ น้องก็จะเห็นว่าตึกตรงข้ามนะจะมีแสงสีฟ้าอยู่คืออันที่2ไปกันเลยจ้าอ่ะพี่แป้งพามาดูอีกว่าอันที่2 3 4เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ให้น้องๆนะคะ ไปตามแสงได้เลยก็จะเจอของนะคะ หรือ item อยู่ตรงนั้นนั่นเองค่ะเราไปดูอันต่อไปกันเลยจ้า แล้วพี่แป้งนะคะพามาเอานะคะ อันต่อไปคืออันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อันที่2อ่ะเปล่าฮึบกระโดดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยต่อไปเราไปฝั่งนู้นกันบ้างเมื่อเรานะคะมาเอาอันต่อไปแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าอยู่ตึกข้างๆกันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเราก็ไปเอาอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ อันสุดท้ายนะคะน้องๆจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งมันเหมือนตอนแรกที่เรามาเลยค่ะน้องๆแต่อยู่ตึกข้างๆกันเดี๋ยวพี่แป้งจะพาถลายไปดูนะคะ นี่เลยฮึบกระโดดลงไปได้เลยจ้านี่พี่แป้งก็มาแล้วนะคะ กับอันสุดท้ายนั่นเองนี่ฮึบว้า วโคตรดีเลยอะนี่มันจะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะ ว่าเราได้กุญแจแล้วเราก็แค่ไปปลดล็อกของนะคะ ในตู้เพื่อไปเอานั่นเองให้น้องๆนะคะ reset ตัวได้เลยนะคะ จะไปยืนอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็วิ่งมาที่ตู้แล้วก็ไขกุญแจโดยการกด E ได้เลยจ้า กดสิจ้ากดไปเลย เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะไขกุญแจแล้วนะคะ เราก็จะได้ของฟรีมานะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะกดโอเคไปได้เลยค่ะ 1 ชิ้นเรามาแล้ว และชิ้นที่2นะคะให้น้องๆนะคะ วิ่งมาตรงนี้เลยไปข้างหลังนะคะ เราจะกลับไป map กุชชี่ทาวกัน เมื่อเรากลับมาแล้วให้มานี่เลยนะคะ ตรงกุชชี่ช็อปจากนั้นจะมีตู้อยู่ตรงนี้นะคะน้องๆให้น้องกด E ไขกุญแจได้เลยค่ะเพราะเราทำ quest ผ่านแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้กุญแจมาปลดล็อกทั้งคู่ค่ะนี่เราได้รองเท้าโค้งโคมาแล้วบอกเลยว่าเท่มากๆเลยใช่ไหมล่ะ ว้าวเราก็ได้เทพมาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆไปดูนะคะ ว่าเฮ้ยมันได้ของจริงไหมไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวพี่แป้งก็ได้มาแล้วนะคะแค่2ชิ้นบอกเลยว่าไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะง่ายมากๆเลยก็ต้องไปทำตามพี่แป้งกันแล้วแหละเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยอย่าลืมมาดูกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย